สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการปอกทุเรียนกันนะ
และเราก็จะเริ่มถ่ายคลิปวิดีโอตั้งแต่การเปิดกล่องเลยนะคะ การถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตั้งแต่การเปิดกล่องนี้ก็เพื่อที่จะสามารถเคลมสินค้าได้ในกรณีที่สินค้ามีปัญหานะคะ เราก็จะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานค่ะ และนี่ก็คือเต้าทุเรียนของหลินเองนะคะ ลูกก็จะอยู่ประมาณ สอง กิโลประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็คือพูของเขาก็อวบๆอ้วนๆใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่ากัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ mission จะ complete หรือเปล่านะคะ เป็นการปอกทุเรียนแกะทุเรียนด้วยตัวเองครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ <laughs> กล่องก็หนาใช้ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะติ๊กวันที่ที่เราสามารถแกะทานได้ อันนี้ก็คือวันที่หนึ่งนะคะ หลินชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็คือสามารถแกะวันนี้ได้เลย ถ้าเกิดชอบสุกอีกก็สามารถทิ้งไว้ได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีปอกทุเรียนนั่นเอง ถามว่าอ่านแล้วเข้าใจลึกซึ้งไหม ตอบเลยว่าไม่นะคะ <laughs> ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้มีดเฉือนที่ก้นมันนะคะ ที่ตูดมันในลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โอ้โห แค่ขั้นตอนแรกหลินว่าหลินก็แทบจะไม่รอดแล้วอะ เจ็บมือด้วยต้องใช้ผ้าแบบนี้นะคะ เพราะหลินไม่มีถุงมือนะ เฉือนตูดออกมาแบบนี้ เฮ้ เนื้อทุเรียนติดออกมาด้วยขอลองชิมหน่อยนะคะ เราจะไม่ยอมทิ้งมันไปนะคะ แล้วทดลองชิมรู้สึกว่าว้าวมากกับเนื้อไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
อืม
วันนี้ฉันจะได้กินทุเรียนที่อร่อยด้วยฝีมือการผ่าของฉัน เขาบอกว่ามันจะมีแฉกๆให้เรากรีดตามแฉกหลิงก็ยังมองไม่ออกว่ามันเป็นแฉกแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะทำตามวิธีการที่เรา คิดขึ้นมาแล้วกัน เพราะว่ามันมองมันก็มองไม่ออกอะว่ามันจะโดนพูทุเรียนหรือเปล่า วันนี้เราต้องการผ่าทุเรียนแบบไม่ให้โดนเนื้อทุเรียน ไม่ให้ทุเรียนของเรานั้นเละนะคะ เราจะผ่าออกมาให้มันได้สวยที่สุด เราก็ได้เรียกผู้ชายมาช่วยผ่านะคะ เพราะว่าหลินค่อนข้างที่จะ
เนื้อมันนะ
แรงไม่ถึงอะ มันเจ็บมือด้วย แล้วมันก็กดลงไปไม่ถึงน่าจะไม่ได้ทานนะคะ
มันคมไหมมีดอ่ะ
ก็เลยเรียกแฟนมาช่วยผ่า เราก็ชุลมุนกันอยู่สักพักหนึ่งเลยนะคะ
อันนั้นคมกว่าไหม
การปอกทุเรียนทานเองเนี่ยคือเราไม่ได้มีความรู้
มีด
ไม่ได้มีความชำนาญ หลินบอกเลยว่าต่อให้ไปนั่งดูคลิป ในคลิปก็คือดูง่ายมาก แต่สำหรับหลินเนี่ยคือไม่ง่ายเลย ยากมากๆอ่ะ เอ้ย ของอร่อยมันก็ยุ่งยากหน่อยนะคะ เป็นธรรมดาใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นการปอกทุเรียนครั้งแรกในชีวิต แล้วหลินก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ง่ายเลยว่ะ หรือว่ามีดของเรามันไม่คมพอ หรือว่าเราไม่ได้มีความรู้พอ แต่เราก็จะพยายามทำออกมาให้มันดีที่สุดนะคะ เราจะค่อยๆกรีดนะคะ เนื้อมันอยู่ส่วนไหนก็รู้แหละว่าพูมันอยู่ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันจะเอาออกมายังไง งั้นก็ค่อยๆเลาะออกไปอย่างนี้เห็นไหม เฮ้ย เนื้อทุเรียนน่ากินมาก ฉันเห็นเนื้อแล้ว ฉันจะค่อยๆแงะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเละเทะ ฉันจะพยายามทำให้ได้ ก็คือเอาใจช่วยแบบเต็มที่มากนะคะ ช่วยอยู่ข้างๆนั่นแหละ ช่วยปั่น <laughs> จะค่อยๆแงะ โอ้ย ก็คือแบบ หืม ใช้เวลานานมาก เอาจริงๆเราถ่ายคลิปลงแค่นี้ จริงๆเราทำเป็นแบบเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน จริงๆ ประมาณชั่วโมงเลย สำหรับใครที่ไม่ได้มีวิชาเก่งกล้าสามารถนะคะ ปอกทุเรียนเองใช้เวลาเป็นชั่วโมง ปวดเมื่อยไปหมดนะคะ กว่าจะได้รับประทาน มาถึงจังหวะที่เห็นเนื้อทุเรียนนะคะ ชะนีก็มีความมั่นใจมากว่าฉันทำได้ และสุดท้ายฉันก็แงะมันออกมาเละแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ถึงขั้นว่าเละแบบกินไม่ได้
มันแข็งอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนื้อทุเรียนที่หลินปอกเนี่ย เขาจะเป็นประมาณกรอบ
แล้วอีกประมาณวันหนึ่งก็กำลังจะสุกกำลังกิน
นอก แล้วก็นุ่มในนะคะ มันก็เลยไม่ถือว่าเละ แต่มันก็แกะออกมาไม่เป็นภูสวยงาม ก็หมดไปสองแถบนะคะ ที่ไม่ได้เป็นภูแต่ไม่เป็นไรค่ะ ที่เหลือเราจะพยายาม ปราณีตให้มันได้ออกมาเป็นภูให้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วที่หลินแกะออกมาจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ และก็ผ่านพ้นไปอย่างทุลักทุเลแล้วก็ปวดเมื่อยทั้งร่างกายเลยนะคะ นี่คือการปอกทุเรียนครั้งแรกนะคะ ที่มันไม่เละมากเพราะว่าด้านนอกมันยังเป็นแบบกรอบอยู่ หลินคิดว่าแบบนั้นนะ เพราะว่าแบบหลินไปแซะจนแบบ หลุดครึ่งหลุดลุ่ยนะคะ แต่เนื้อบอกเลยว่าหนามาก เนื้อกรอบหอมอร่อยดีมาก อันนี้เป็นทุเรียนจันทบุรีนะคะ หลินไปเอฟมาจากเพจตัวขายถูก ถือว่าให้ผ่านนะคะ การที่จ่ายเงินออกไปถือว่าอร่อยคุ้มมากๆเลยค่ะ ดูเนื้อสิทุกคน หนานุ่มหนาแน่นมาก อร่อยฟินค่ะ หน้าตาออกมาก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ แต่หลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปชะนีขออนุญาตไปสวบก่อนนะคะ จะบอกว่าหายวับไปกระตาเลยค่ะ อร่อยฟิน